สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับให้กดติดตามรับฟังกันโอเคมาเริ่มต้นกันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เรื่องแรกนะครับ ทางโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวถึงเจมี่คาร์ราเกอร์หรือว่าโต้ตอบคำวิจารณ์ของคาร์ราเกอร์นะฮะ ก่อนหน้านั้นครับคาร์ราเกอร์เนี่ยได้มีการพูดถึงโอเล่นะครับเรื่องของการที่โอเล่เนี่ย ไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูนะครับเพราะว่าฝีมือเนี่ยไม่ถึงขั้นนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับเป๊ป เปรียบเทียบกับทูเคิลหรือเปรียบเทียบกับเจอร์เก้นคล็อปของ Liverpool นะครับ ซึ่งโอเล่เนี่ยก็ได้มีการตอบกลับนะฮะว่า ผมเนี่ยเลือกที่จะไม่ดูพวกเรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้นะครับนะ มันไม่ได้เป็นผลอะไรกับผมเลยนะครับแต่แน่นอนว่าคุณเนี่ยได้ยินคำวิจารณ์เหล่านี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเกมระหว่างแมนยูกับ Liverpool เนี่ยใกล้ที่จะถึงวันแล้วนะครับมันก็อาจจะมีกระแสเล็กๆน้อยๆขึ้นมานะครับ ตราบใดที่สโมสรเนี่ยยังเชื่อมั่นในตัวผมอยู่เนี่ย ผมก็แน่ใจว่าความเห็นของเจมี่คาร์ราเกอร์นั้นเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยนะฮะ นี่คือมุมมองของ ทางโอเลกุนนาร์โซชาที่มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้นะครับนะ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ โอเล่ก็ได้มีการตอกย้ำอีกนะครับว่าผลงานณปัจจุบันของแมนยูเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะฮะมันก็มีการพัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆนะ ซึ่งเราเนี่ยมีการพัฒนามาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับเราอยู่อันดับที่ 6 ตอนที่ผมมาอยู่ที่ Manchester United แทนที่โชเซ่ มูรินโญ่ช่วงครึ่งซีซั่นจากนั้นเนี่ยเราก็ขึ้นไปอยู่อันดับ 3 แล้วก็อันดับ 2 พวกคุณเนี่ยก็ได้เห็นการพัฒนาการที่ดีแล้วแล้วก็ความก้าวหน้าของทีมอย่างชัดเจนนะครับซึ่งสำหรับซีซั่นนี้ครับผลงานอาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการเสริมทัพที่แข็งแกร่งเนี่ยมันก็มีเรื่องของการแบบว่าความหวังในเรื่องของการลุ้นแชมป์เช่นเดียวกับทีมชั้นนำในลีกอื่นๆนั่นแหละนะฮะก็ยังมองว่าทีมเนี่ยมันอยู่ในทิศทางที่ดีอ่ะนะถึงแม้ว่าหลายๆส่วนเนี่ยมองว่าคือแบบมันไม่ใช่ละหรือว่ากำลังย่ำแย่แล้วสำหรับแมนยูนะครับก็มีการมองตรงกันข้ามเลยนะฮะสำหรับโอเล่นะครับนะ ส่วนเรื่องของแรดฟอร์ดนะครับ ทางโอเล่เนี่ยก็ได้ออกมาตอบสั้นๆนะครับว่าเรื่องประเด็นแรดฟอร์ดเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสังคมแล้วก็สื่อ จับไปโยงเรื่องของบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นนะฮะว่าโอเล่เนี่ยไม่ค่อยชอบแรดฟอร์ดสักเท่าไหร่ที่ไปมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของภายนอกมากกว่าภายในสนามหรือว่าการฝึกซ้อมนะครับ มันก็อาจจะทำให้มีผลกระทบเกี่ยวกับผลงานก็ได้แต่จริงๆแล้วโอเล่ออกมายืนยันครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับเป็นเพียงแค่สื่อเนี่ยจับโยงปัญหาไปเองนะครับจริงๆเขาเนี่ยภูมิใจอย่างมากครับกับสิ่งที่แรดฟอร์ดทำทั้งในแล้วก็นอกสนามนะครับเรื่องนี้ก็สยบข่าวลือกันไปนะครับเรื่องของการแบบว่ามีปัญหากันภายในสนามนะฮะหรือว่าภายในทีมนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาครับเรื่องของอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยนะครับทางโอเล่ก็บอกว่ามาร์ซิยาลเนี่ยลงซ้อมได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ฟิตพอนะฮะแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่มีอาการใดๆเลยนะครับแล้วก็ปกติดีพร้อมแล้วนะครับนะแล้วก็ราฟาเอลวารานยังไม่พร้อมนะครับส่วนคาวานี่เฟรดเนี่ยกลับมาแล้วซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันบิซาก้าก็พ้นโทษแบนกลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือสิ่งที่โอเล่ยืนยันมาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพร่างกายของทีมนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็น5ประเด็นก่อนเกมสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของอนาคตของโอเล่นะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะคือการปะทะกับอตาลันตาเนี่ยก็ ถือว่าเป็นงานหนักนะซึ่งถ้าเกิดแพ้อีกเนี่ยนะครับแล้วเกมต่อไปเจอ Liverpool ซึ่งเรายังไม่ทราบผลถ้าเกิดแพ้2นัดติดต่อกันเนี่ยโอ้โหถือว่าเลวร้ายครับแต่เป็นว่าสุดท้ายภาพรวมเนี่ยผมก็คิดว่าแฟนผีส่วนใหญ่ก็อยากเชียร์ให้แมนยูเนี่ยเอาชนะอตาลันตาให้ได้นั่นแหละนะครับมองภาพรวมก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดมันแย่ที่สุดก็คือแพ้รัวๆเนี่ยน่าสนใจครับว่าจะอยู่รอดไหมนะครับสำหรับโอเลกุน่าโซชานะครับ2ครับอตาลันตามักทำได้ดีนะครับในยามที่อตาลันตาเนี่ยพบเจอกับทีมที่มาจากลีกอังกฤษนะครับ ซึ่งอตาลันตาดวลกับทีมในลีกอังกฤษมาแล้ว6ครั้งนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้2เกมด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าการเจออตาลันตาหรือว่าอตาลันตาไปเจอทีมจากลีกอังกฤษเนี่ยเขามักจะทำได้ดีในระดับหนึ่งนะ แล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับนี่คือเกมที่น่าจะแก้ตัวนะฮะน่าจะแก้ตัวได้นะหลังจากเกมที่พบกับเลสเตอร์เนี่ยความผิดพลาดเยอะแยะมากมายครับแล้วก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะสำหรับแม็กไกวร์นะครับเพราะฉะนั้น เกมนี้ต้องแก้ตัวให้ได้นะครับถ้ายังแก้ตัวไม่ได้ก็จะโดนยับเหมือนเดิมนะครับหลังเกมนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแบ็คขวานะครับเราพร้อมใช้งานครับอย่างอารอนวันวิซาก้านะครับที่ตอนแรกเนี่ยโดนโทษแบนไปแต่ว่าโอเคเคลียร์กันแล้วนะครับสามารถลงสนามได้นะฮะ ก็อาจจะไม่ต้องฝืนใช้เดียโกดาโล เหมือนกับในเกมที่พบกับ บียาร์เรอัล นะครับที่โดนยำฝั่งขวาซะเละเลยนะครับวานบิซาก้าก็กลับมาก็พร้อมใช้งานนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะเจาะพอดีนะครับส่วนทางเลือกเกมรุกเนี่ยนะฮะเราก็ได้แรดฟอร์ดแล้วก็คาวานี่เป็นตัวเลือกแน่นอนนะครับซึ่งรอดูกันครับว่าคาวานี่จะเป็นตัวจริงได้หรือเปล่านะครับหรือว่า มีโอกาสลงสู่พื้นสนามไหมนะครับส่วนแรดฟอร์ดก็เช่นเดียวกันนะครับนี่คือ5ประเด็นก่อนเกมนะฮะที่ แมนยูเตรียมเจอกับอาตาลันตานะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับอาตาลันตาเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรับที่แข็งแกร่งนะอาตาลันตาเนี่ยเสียประตูในลีกไปแล้ว10ลูกครับทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูให้กับคู่แข่งน้อยที่สุดเป็นอันดับ5ของลีกนะครับเท่ากับยูเว่นะฮะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีการใช้แผนกดดันคู่แข่งได้ดีนะครับมันก็เลยทำให้มีเรื่องของการเสียประตูในลีกเนี่ย10ลูกนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการผ่านบอลที่ถือว่าเป็น อาวุธเด็ดของอาตาลันตาครับ 81% คือตัวเลขการผ่านบอลเข้าเป้าโดยรวมในลีกของอาตาลันตาจนถึงปัจจุบันนะครับโดยพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ผ่านบอลเข้าเป้ามากที่สุดเป็นอันดับที่11ของลีกครับ ทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ทีมที่ผ่านบอลได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย 81% เนี่ยถือว่า ถ้าเกิดคิดเป็นการผ่านบอลที่นำไปสู่จังหวะการลุ้นประตูเฉลี่ยเนี่ยสูงถึง 12.6 ครั้งต่อเกมครับมันก็ถือว่าเป็น อันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับอาตาลันต้าเนี่ยเป็นทีมที่มีตัวเลขด้านนี้ ที่ดีที่สุดเป็นอันดับ2ของลีกครับรองจากไอเอสโรม่าที่ทำได้13หนต่อเกมด้วยกันนะครับนะก็นี่คือสถิติที่น่าสนใจแล้วก็เรื่องราวของอาตาลันต้าที่เรามองข้ามไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องของโอเลกุน่าโซชานะครับ ก็มีข่าว gossip กันออกมานะครับว่าตอนนี้มีความเชื่อกันออกมานะครับหรือว่ามีการเล่นข่าววงในกันออกมาแล้วกันนะครับ ต้องย้ำนะครับว่าเป็นข่าว gossip นะฮะ มีการเล่นข่าวกันออกมาว่าโอเลกุน่าโซชาเนี่ย มีโอกาสเพียงแค่2นัดหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับในการพิสูจน์ตัวเองนะฮะถ้าเกิดยังพาทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังอีกเนี่ย ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเก้าอี้ของเขาก็ได้หรือว่าในตัวของเขาก็ได้นะครับหลังจากที่ผ่านมาก็มีการเสริมทัพให้แล้วนะครับมีการปรับปรุงทีมให้แล้วนะครับแต่ว่าผลงานเป็นแบบนี้มันก็ต้องยอมรับสภาพกันไปนะครับนะถ้าเกิดย่ำแย่อีกนะทั้งบอลถ้วยทั้งโปรแกรมในลีกนะครับก็รอติดตามดูนี่คือข่าว gossip กันออกมา ส่วนเรื่องของกุนซือของทางอตาลันตาครับก็ออกมายืนยันครับว่า ทางอตาลันตาจะไม่มองข้ามแมนยูอย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะมีการสะดุดมาในช่วง 2-3 เกมนัดหลังนะฮะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยแมนยูก็ยังถือว่าเป็นทีมระดับท็อปนะฮะแล้วก็ในเกมพบกับอตาลันตาเนี่ยมันเป็นเกมใหม่มันไม่ใช่เกมก่อนหน้านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นการ reset ใหม่มาเจอกันใหม่นะครับนะเพราะฉะนั้น ยังมองว่าแมนยูเป็นทีมที่อันตรายอยู่นะครับที่อตาลันตาต้อง เจอกับความยากลำบากนะครับ ส่วนเรื่องของผู้ตัดสินในเกมแดงเดือดนะครับก็มีการเปิดเผยกันออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือแอนโทนีเทเลอร์นะครับกรรมการชาวอังกฤษนะครับที่จะได้ลงทำหน้าที่ตัดสินเกมแดงเดือดนะครับยกแรกในช่วงซีซั่นนี้นะครับนะก็ตรงกับวันที่ 24 ตุลาคมนะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีทางแกรี่เบสวิกนะครับรวมทั้งลีเบตที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับส่วนไมค์ดีนเนี่ย จะเป็นผู้ตัดสินที่ 4 นะครับโดยมีสจวตแอดเวลเป็นผู้ตัดสิน VAR นะครับแล้วก็มาร์คเพอร์รี่ที่เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR นะครับ ขณะที่การตัดสินเกมแดงเดือดของเทเลอร์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปลายซีซั่นก่อนนะครับเป็นเกมระหว่าง Manchester United พบกับ Liverpool นี่แหละแต่ว่าอยู่ในบ้านของแมนยูในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยแมนยูพ่าย Liverpool ไป2-4นะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับแฟนผีนะครับนะ แล้วก็ข่าว gossip อื่นๆกันบ้างนะครับก็มีการเล่นข่าวออกมาจากหลายๆสื่อในสเปนนะครับรายงานออกมาระบุว่าแมนยูเนี่ยก็กำลังมีการ เหมือนกับมองหาผู้จัดการทีมรายใหม่แหละนะครับถ้าเกิดโอเล่เนี่ยยังทำผลงานได้ไม่ดีนะครับซึ่งนอกจากนี้ว่ากันว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยยังได้มีการแนะนำแมนยูว่าให้ไปดึงซีดานเข้ามาคุมทัพในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ ก็เป็นตัวเต็งอยู่แล้วสำหรับซีดานแล้วก็คอนเต้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยยังคงมีการพิจารณาตัวเลือกต่างๆอยู่นะครับพร้อมทั้งเล็งซีดานนี่แหละเอาไว้นะฮะแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากโดด้วยซึ่งซีดานเนี่ยนะครับได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับแมนยูไปแล้วนะฮะแต่ว่า ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะบอกปัดโอกาส การเข้ามาคุมทีมในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะรอที่จะเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติฝรั่งเศสต่อไปนะครับที่เดชองเนี่ยก็กำลังจะออกกันไปนะฮะ นี่คือข่าว gossip กันออกมานะครับ ส่วนแดเนียล อาเวสนะฮะแบ็คขวาชาวบราซิลมากประสบการณ์ที่เราน่าจะรู้จักกันดีครับก็ออกมาปกป้องเฟร็ดครับกองกลางของแมนยูนะครับว่าภาพรวมเนี่ยนักเตะเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งนะแต่ว่าทำไม พอเล่นให้กับแมนยูเนี่ยถึงต้องมีคนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบนะครับภาพรวมเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวสโมสรแล้วก็ อาจจะเป็นโค้ชก็ได้นะครับที่ไม่ใช่เฟร็ดนะ เฟร็ดเนี่ยเล่นดีแล้วอ่ะภาพรวมอ่ะในมุมมองของทางอัลเวสนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเห็นเฟร็ดลงเล่นในทีมชาติเนี่ยอัลเวสบอกว่า เป็นที่นักเตะที่ดีมากๆนะครับดีกว่ากองกลางคนอื่นๆเสียอีกนะครับในยามที่ทำผลงานได้ดีกับทางทีมชาตินะแต่ว่าพอมาอยู่กับทางสโมสรก็คนละแบบไปเลยนะครับนี่คือมุมมองของทางอัลเวส ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ มีการเล่นข่าวในเรื่องของดีแคนไรท์นะครับซึ่งข่าวรายงานกันออกมาว่าทางซิตี้เตรียมเปิดศึกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในการล่าตัวดีแคนไรท์กองกลางตัวเก่งของเวสต์แฮมนะฮะซึ่งในส่วนของทางซิตี้เนี่ยนะครับเราก็ทราบกันดีว่ากำลังมองหาตัวแทนเฟอร์นันดินโยแบบระยะยาวนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีการมองหามิดฟิลด์รายใหม่กันเอาไว้แล้วก็ดีแคนไรท์น่าจะเป็นมิดฟิลด์ที่ตอบโจทย์นะครับแต่ว่าต้องมาเจอกับราคาค่าตัวที่มีมูลค่าสูงในระดับ100ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ต้องมาแย่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก็เล็งดีแคนไรท์ไว้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับนี่คือข้อยากของทางซิตี้ที่ดิแอตแลนติกเล่นข่าวเข้ามาว่าซิตี้เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจดีแคนไรท์พร้อมๆกับแมนยูนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับกดมาครับแล้วเจอกันหลังเกมนะครับ